ความร่วมมือจากทั่วโลกซึ่งตอนนี้องค์การอาหารและยาเพื่อแบ่งปันข้อมูลและผลการวิจัยต่างๆค่ะ
เอากะ ส่วนมากตลาดเขาค่อยจะเป็นเขาจะเป็นหัว เขา จะมี
เฮาชิงเล่มก่อน
ที่พี่ได้เห็น
จมบัดนี้
อืม เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาก็เตรียมพร้อมเนาะถ้าเปิดเทอมปุ๊บ
เพราะว่า
โอ้
แต่เก่านะมันหัว
มันเป็นไรกัน
วิดีโอไว้น่ะ
โอ้
รออันนี้คือไม่ต้องเขียนนะไม่ต้องเขียน
ไม่ได้เขียนเลย
ไม่ค่ะ
ชื่อใส่เลย
ปักคือใส่เลย
คน โอ้ อือหือทำงาน ไปแบบโมมีบ๊อบโมมีแบบเลย
อันนี้เป็นจากธรรมดา
เออจัดธรรมดาด้วย
ไม่ใช่มอเตอร์ค่ะ
เหยียบขึ้นบ่ไหว <laughs> โอ้ ผมเพิ่งเห็นอยู่เลย อืม ต้อง
ส่วนมากไอ้ พี่บอกเคย
เข้าหาแล้วหาบ่เจอในซอยก็จื้อนะมันโดดแล้ว
แต่เก่ามันเงินโอ้แต่เก่านะงานเยอะคือเอาทันก็แค่ช่วงนี้แหละช่วงใกล้เปิดเทอมนี่แหละ
อ๋อเราก็ทำคนเดียวสักปีแล้วพี่ซักอันนี้
โอ้ตั้งแต่ปี16
เพิ่
<laughs> ใช้ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ20 กว่าปี ขอบช้าง เสร็จแล้วใช้เวลาไม่ถึง 5 นาที แล้วนามสกุล ปักมือครับ จักรเย็บผ้าธรรมดา